สวัสดีครับผมมาพบกับผมLueSang Channel นะครับผมวันนี้ ผมจะพาทุกคนไปไหว้พระกันนะครับผมปีใหม่แล้วนะครับผมก็อยากให้ทุกคน มีความสุขมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและร่ำรวยทุกคนนะครับผมก่อนอื่นเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ LueSang Channel ด้วยนะครับผมขอบคุณครับผม ไป
เดียวหรือเปล่าวันนี้
มาถึงวัดแล้วนะครับผมคนเยอะมากครับผมตอนนี้
คนเยอะมากก็พูดง่ายประมาณ
ถึงหมื่นได้ไหม น่าจะแสนกว่า
แปะหมื่นครับแปะหมื่น
ถึงล้าน
อันนี้น่าจะเป็นเรื่องของความรักนะผมใครที่ ความรักไม่ดีหรือไม่มีความรักไม่มีคนรักคนชอบนะครับผม มาอธิษฐานนี้ได้นะครับผม
ก็เหมือนกับว่าคน ชีวิตโสดอาจจะได้เนื้อคู่
ใช่ครับผม
ครับ
<laughs>
ครับผมก็นี่แหละครับเป็นวัด ที่ผมมาพามาทัวร์มาเที่ยวนะครับผมครั้งหน้าจะเป็นยังไงฝากติดตามด้วยครับ LueSang Channel นะครับผม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ LueSang Channel เลยนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ